อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ แหล่งอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ นับเป็นแหล่งอารยธรรมเริ่มแรกของอินเดีย อยู่บริเวณดินแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย หรือประเทศปากีสถานในปัจจุบันที่แม่น้ำสินธุไหลผ่าน อาณาเขตลุ่มแม่น้ำสินธุครอบคลุมบริเวณกว้างกว่าลุ่มแม่น้ำไนล์แห่งอียิปต์ โดยทุกๆปีกระแสน้ำได้ไหลท่วมท้นฝั่ง ทำให้ดินแดนลุ่มแม่น้ำสินธุอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การทำกสิกรรม ประวัติศาสตร์บางคนเรียกอารยธรรมในดินแดนนี้ว่าวัฒนธรรมอารัปปา ซึ่งเป็นชื่อเมืองโบราณที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุเมื่อประมาณ 3,500 ถึง 1,000 ปีก่อนพุทธศักราช
การค้นพบอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุเกิดขึ้นระหว่างคริสตศักราช 1856 ถึง 1919 เมื่อมีการสร้างทางรถไฟสายลาฮอร์-มูลตัน ขณะที่กำลังขุดทางรถไฟได้ปรากฏซากเมืองเมืองหนึ่ง จนกระทั่งคริสตศักราช 1946 กลุ่มนักโบราณคดีซึ่งมีชาวอังกฤษเป็นผู้นำ ได้ดำเนินการขุดค้นคว้าจนพบซากสองเมือง คือ โมเฮนโจดาโร ในแคว้นสินธ์ และเมืองฮารัปปา ในแคว้นปัญจาบทางทิศตะวันตก ลักษณะของเมืองมีกำแพงล้อมรอบตัวเมือง มีการวางผังเมืองอย่างดี มีถนนเส้นตรงผ่านหลายสาย และมียุ้งข้าวส่วนกลาง บ้านมีลักษณะกว้างใหญ่สร้างด้วยอิฐเผา ประกอบด้วยห้องน้ำ ห้องส้วม ห้องถ่ายเทอากาศ มีการขุดค้นพบโลงศพเช่นเดียวกับพวกสุเมเรียนที่ใช้ เดียวกับการประทับของลุ่มแม่น้ำสินธุในเฮอร์ในซูเมอร์ ทางใต้ของลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติส แสดงให้ทราบว่ามีการติดต่อระหว่างสองกลุ่มแม่น้ำนี้
อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุเริ่มประมาณก่อนคริสตศักราช 2500 ถึงก่อนคริสตศักราช 1500 โดยชาวดราวิเดียนต่อมาก่อนคริสตศักราช 1500 ถึงคริสตศักราชที่ 6 เป็นอารยธรรมที่ชาวอารยันสร้างขึ้น จนกลายเป็นแบบแผนของอินเดียต่อมา นอกจากนี้ยังพบหินมีค่าเช่นหยก เทอร์คอยซ์เพราะว่ามีการใช้อักษร 270 ตัว และเขียนจากขวาไปซ้าย ลักษณะของคนเป็นพวกโปรโตออสตราลอยด์คือผิวดำ ผมหยิก ทั้งผู้หญิงและผู้ชายไว้ผมยาว ผู้ชายไว้เครา ผู้หญิงชอบเครื่องประดับ โดยเฉพาะต่างหูและนุ่งกระโปรงสั้น พระนุ่งห่มแบบเปลือยไหล่ทางขวา เช่นเดียวกับพระสงฆ์ในพุทธศาสนา และพระเจ้าอเมนโฮเต็ปที่ 3 ของอียิปต์ งานด้านศิลปกรรมมีเครื่องปั้นดินเผาระบายสีลายนกหรือสัตว์ โดยเฉพาะภาพอีกากับสุนัขจิ้งจอก และมีรูปปั้นคนด้านศาสนารูปเทพเจ้า มีเขาไม่สวมเสื้อผ้า มีสัตว์สี่ตัวอยู่รอบข้างคือ ช้าง เสือ แรด ควาย ตรงเท้ามีกวางหมอบสองตัว บางรูปทำเทพเจ้ามีเขาเดียว เรื่องการบูชายังไม่มีส่วนเจ้าแม่ถือเป็นเจ้าแม่แห่งสงคราม
ลักษณะสำคัญของอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ คือความเป็นแบบเดียวกันและเป็นอนุรักษ์นิยม การวางผังเมือง แผนผังมีระเบียบ งดงาม มีถนนตัดกัน แบ่งเมืองเป็นตาราง แยกพื้นที่ใช้สอยออกจากกัน มีถนนและซอยตัดกันเป็นมุมฉาก การสุขาภิบาลมีประสิทธิภาพมาก มีการสร้างกำแพงเมืองและป้อมปราการเพื่อกันผู้รุกราน การค้าการขนส่งติดต่อกับเอเชียกลาง อัฟกานิสถาน เปอร์เซีย อินเดียตอนใต้ การเพาะปลูกทานข้าวสาลี่เป็นอาหารหลัก มีการเลี้ยงสัตว์ ที่อยู่อาศัยลักษณะอาคารแบบเดียวกันหมด การแต่งกายใช้ผ้าฝ้ายและหนังสัตว์ ศิลปกรรมไม่พบศิลปกรรมชิ้นใหญ่เลย พบนกหวีด พบลูกเต๋า พบของเขย่าเด็กเล่น พบช้อนดินเผา โดยเฉพาะตราประทับพบมากกว่า 2,000 อัน สลักจากหิน บนตรามีตัวอักษรและมีภาพสัตว์ต่างๆ ศาสนาไม่พบโบสถ์วิหารใหญ่โต แต่ชาวสินธุคงนับถือเทพเจ้าหลายองค์ การทำศพมีการเผาศพ เก็บขี้เถ้าใส่โกศ
การเมืองและการปกครอง จากการขุดค้นทางโบราณคดีทำให้เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปว่า สังคมของอารยธรรมนี้เป็นสังคมเมือง หรือว่า Urban Society เหตุที่ยอมรับกันก็เนื่องจากการขุดค้นทางโบราณคดีที่ฮารัปปาและโมเฮนโจดาโร นักโบราณคดีได้ค้นพบเมือง เมืองที่ขุดค้นพบนี้เป็นเมืองขนาดใหญ่ประกอบด้วยบ้านเรือนสำหรับอยู่อาศัย สร้างด้วยอิฐ มีบ่อน้ำใช้ในบ้าน มีห้องน้ำ ระบบระบายน้ำ และยังมีอาคารสาธารณะขนาดใหญ่ สระน้ำขนาดใหญ่ สังคมนี้ต้องมีการจัดระเบียบของสังคม โดยแบ่งคนออกเป็นชนชั้นต่างๆ อย่างเช่น ผู้ปกครอง ชนชั้นกลาง ทาส อย่างไรก็ตามประเด็นนี้เป็นเพียงข้อสังเกตที่อาศัยการเปรียบเทียบกับสังคมในยุคต่อๆมาเท่านั้น มิได้มีหลักฐานยืนยันแน่นอน
เศรษฐกิจของอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ นักวิชาการเชื่อว่าเศรษฐกิจของอารยธรรมนี้ขึ้นอยู่กับการค้าและเกษตรกรรม การค้าดูเหมือนว่าจะเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญกว่าเกษตรกรรม ซึ่งมีการค้าระหว่างเมืองต่างๆ ในอารยธรรมเดียวกันและการค้าระหว่างอารยธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับดินแดนในแถบลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติส นักโบราณคดีค้นพบหลักฐานต่างๆ ที่สนับสนุนแนวคิดดังกล่าว อย่างเช่น การค้นพบเปลือกหอยทะเลในแถบลุ่มแม่น้ำสินธุ หรือการค้นพบซีลจากลุ่มแม่น้ำสินธุไปปรากฏอยู่ในดินแดนเมโสโปเตเมีย หลักฐานเหล่านี้ย่อมพิสูจน์ได้ดีว่าดินแดนแถบชายฝั่งของอนุทวีปอินเดีย และดินแดนเมโสโปเตเมีย มีการติดต่อค้าขายกับดินแดนในแถบลุ่มแม่น้ำสินธุ การค้านี้เองเสริมให้ชนชั้นกลางมีบทบาทค่อนข้างสูงในสังคมอารยธรรมนี้ สินค้าซื้อขายแลกเปลี่ยนกันก็ได้แก่ ฝ้ายจากอินเดีย โลหะจากเมโสโปเตเมีย กิจกรรมทางเศรษฐกิจด้านเกษตรกรรมนั้น เชื่อว่ามีการเพาะปลูกข้าวโพด ข้าวสาลี ข้าวบาร์เลย์ ถั่ว งา ฝ้าย นอกจากนั้นก็ยังมีการเลี้ยงสัตว์ เช่น วัว ควาย แพะ แกะ หมู ส่วนการเลี้ยงม้านั้น เข้าใจว่าจะไม่มีการเลี้ยงเอาไว้ใช้งาน สัตว์ใช้งานน่าจะเป็นวัว แม้ว่าการเกษตรกรรมจะมีความสำคัญรองจากการค้า แต่ก็สามารถกล่าวได้ว่าเกษตรกรในสังคมนี้เป็นผู้ที่มีเทคโนโลยีในการผลิตสูง ซึ่งพอจะขยายความได้ว่า มีความสามารถในการผลิตเพื่อให้ได้ผลผลิตสูงกว่าระดับเพียงเพื่อยังชีพ เพราะผลผลิตนั้นเอง นอกจากบริโภคแล้วต้องจ่ายเป็นภาษีที่ดิน และยังอาจเก็บเอาไว้แลกเปลี่ยนสินค้าจากในเมือง หรือเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับฤดูเพาะปลูกในปีต่อไปอีกด้วย
อักษรสินธุเป็นอักษรที่พบในเขตอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ ซึ่งเป็นอารยธรรมแห่งแรกในเอเชียใต้ อารยธรรมนี้เจริญสูงสุดเมื่อราว 2057 ปีถึง 1357 ปี ก่อนพุทธศักราช ซึ่งนักโบราณคดีเรียกว่ายุคฮารัปบัน บริเวณดังกล่าวรวมถึงดินแดนของประเทศปากีสถานเกือบทั้งหมด บางส่วนของอินเดียไปจนถึงเดลฮีทางตะวันออก จารึกและการถอดความ หลักฐานสำคัญเกี่ยวกับการเขียนในบริเวณนี้คือจารึกพบราว 2,000 ชิ้น แต่การถอดความทำได้ช้า เพราะเป็นจารึกขนาดสั้นและเป็นข้อความแบบย่อ ไม่รู้จารึกว่าเป็นภาษาใด ไม่มีจารึกสองภาษา ภาษาที่เขียนด้วยอักษรสินธุ ภาษานี้ไม่เกี่ยวข้องกับภาษาใดในปัจจุบัน ภาษานี้เป็นภาษาของเผ่าอารยัน ซึ่งใช้คำพูดในอินเดียเหนือและปากีสถาน ภาษานี้เป็นภาษาตระกูลมุนดา ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้พูดในอินเดียตะวันออก และใกล้เคียงกับภาษาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาษานี้เป็นภาษาดราวิเดียน ซึ่งใช้พูดในอินเดียใต้ ยกเว้นภาษาบราฮุยในปากีสถาน
ศิลปกรรมในแหล่งอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ ศิลปกรรมไม่พบศิลปกรรมชิ้นใหญ่เลย เช่น รูปสลักจากหินรูปชายมีเครา สูง 7 นิ้ว ที่เมืองโมเฮนโจดาโร รูปหญิงสาวในท่าร่ายรำ ทำด้วยสำริด หน้าตาพื้นเมือง รูปสลักหินผู้ชายคล้ายศิลปะกรีซโบราณ รูปปั้นดินเผาชายหญิง รูปปั้นสัตว์ เช่น วัวตัวผู้ ควาย สุนัข แกะ ช้าง แรด หมู ลิง เต่า นก พบเกวียนมีล้อ เกวียนเทียมวัว เป็นของเล่น พบภาชนะดินเผา ภาชนะโลหะ
ยุคพระเวท เหตุที่เรียกว่ายุคพระเวท มาจากเรื่องราวทั้งหลายที่เราได้รับรู้ ล้วนแล้วมาแต่จากคัมภีร์พระเวท โดยเฉพาะคัมภีร์ฤคเวท ซึ่งเป็นที่เชื่อกันว่าเป็นคัมภีร์ที่เก่าแก่ที่สุดและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในบรรดาคัมภีร์ทั้งหลายของศาสนาฮินดู นอกเหนือจากคัมภีร์ฤคเวทแล้ว ดูเหมือนว่านักวิชาการจะไม่มีหลักฐานอื่นๆใดที่จะให้ภาพของชาวอารยันในยุคนี้ได้อย่างชัดเจน จากคัมภีร์พระเวททำให้เราทราบว่าอารยันเมื่อแรกเข้ามาในอนุทวีปนั้นมีชีวิตความเป็นอยู่แบบสังคมชนเผ่า ในแต่ละเผ่าจะมีหัวหน้าเผ่า ซึ่งจะต้องเป็นผู้ชาย มีความกล้าหาญ มีความสามารถในการรบ เหตุที่มีคุณสมบัติเช่นนี้ก็เนื่องด้วย ชาวอารยันเป็นผู้ที่นิยมการรบพุ่งทำสงคราม หรือแม้แต่ปล้นสะดมทรัพย์สินกันเอง